สวัสดีครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้มีสินค้ามารีวิว สาม รายการนะครับ ขออนุญาตเอาสินค้ามารีวิว สาม รายการ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ มีทั้งโต๊ะบัญชี มีทั้งชุดรับแขก แล้วก็มีทั้งโต๊ะประชุมนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปดูชุดเด็ดของเรากันเลยนะครับ ไปดูโต๊ะประชุมกันเลยนะครับ อ่าโต๊ะประชุม ตัวนี้นะครับ ไม่รวมเก้าอี้นะครับ แจ้งราคากันเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทอ่าแจ้งราคากันเลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้แผ่นเดียว อ่า ไม้แผ่นเดียวนะครับ ความหนาของเขาเนี่ย ความหนาเนี่ยสามนิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ กว้างไม่รวมขอบนี้นะครับ ไม่รวมขอบนี้ กว้างหนึ่งร้อยสิบสามเซน ถ้ารวมขอบหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ และความยาวนะครับ ยาวสามร้อยสามสิบเก้าเซน ถ้ารวมขอบนี้สามร้อยห้าสิบเซนนะครับ หรือว่าสามเมตรครึ่งนะครับผม ไม้สวยมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะครับ ไม้สวยมาก พร้อมด้วย เออ ไม่พร้อมสิ เฉพาะเก้าอี้นะครับ เฉพาะโต๊ะนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมเก้าอี้นะครับ เก้าอี้ Apple เอ่อ ชุดนี้ตัวนี้ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จะซื้อเข้าเซ็ตก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นเก้าอี้รุ่นอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอามาตั้งให้ชมนะครับ เอามาตั้งให้ชมนะครับ เก้าอี้ก็ตัวละ สองพันห้าร้อย บาท โต๊ะตัวละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สวยมากตัวนี้ โอ้โห แบบสวย สวยจึ้ง สวยอลังการนะครับ สวย สวยแบบ สวยนางฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม หนาสามนิ้ว ความกว้าง ความยาว ความหนา มันได้กันหมดลงตัวหมดเลยนะครับ และถ้าเอาเก้าอี้ Apple แบบนี้มาใส่นะครับ มันจะ อื้อหือ สวยมาก สวย perfect เลยนะครับผม ตัวนี้ ชุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูข้างหน้านะครับ พาดูข้างหน้า อ่า พาเลื่อนดูข้างหน้านะครับ ว่าความสวยเขาเป็นยังไงนะครับผม ขาเขาเป็นขาประชุมแบบนี้นะครับ อ่า เป็นขาประชุมแบบนี้ เป็นขากึ่งแบบนี้ อ่า ขากึ่งแบบนี้นะครับ ขากึ่งแบบนี้ นี่ครับ ขากึ่งแบบนี้นะครับ ขาประชุมแบบนี้ และตัวโต๊ะนะครับ หน้าโต๊ะนะครับ ดูหน้าท็อปเขา โอ้โห ดู ดูไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ ความสวยเขานะครับ ลายไม้เขาเรียงแบบสละสวยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ เหลืองๆนี่ เหลืองๆนี่ เหลืองๆนี่จุดรับตังเลยนะครับผม เหลืองๆนี่จุดรับตังเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แผลนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แผลนะครับ นี่ครับ เป็นสีไม้ เป็นสีธรรมชาติของเขาเองนะครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับ รับตังเลยนะครับ ตรงนี้ สวยมากนะครับ ตัวนี้สวยมาก อ่านี่ครับ กว้างหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ยาวสามร้อยสามสิบเก้าหนาสามนิ้วนะครับ เฉพาะโต๊ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รับเก้าอี้รุ่นนี้นะครับ เก้าอี้ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าอี้แบบนี้จะไม่มีตลอดนะครับ จะมีอ่าเป็นบางช่วงนะครับ นานๆมีทีนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ รุ่นนี้หายากมากนะครับผมนี่ครับ โอ้โห เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนี่รีวิวไปจะสี่นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวแบ่งเวลาไปให้ตัวอื่นชิ้นอื่นบ้างนะครับผม นี่ขาก็สวยสวยไปหมดนะครับ สวยลงตัวไปหมด ท่านใดที่กำลังมองหาโต๊ะประชุมหรือโต๊ะทานข้าวนะครับ แบบบ้านใหญ่ๆเลยนะครับ บ้านใหญ่ๆเลย มีพื้นที่กว้างๆเลย หรือเป็นโต๊ะประชุมนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม ยกยกเซตเลยก็ได้นะครับ ยกเซตเลยก็ได้ ไม่ผิดหวังนะครับ สวยมากแล้วก็สิบที่นั่งนะครับ นั่งได้สบายเลยนะครับสิบคนสิบที่นั่งนะครับ นั่งได้สบายเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูที่ชุดต่อไปนะครับ นี่มีชุดต่อไป ชุดต่อไปเป็นชุดรับแขก โอ้โห ไม่แพ้ตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมความสวยไม่แพ้กันเลย สินค้าร้านเรานี่คัดมาแต่ละชิ้นแต่ละชุดนี่ ใครมาอุดหนุนแล้วต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ ไม่ไม่มีครั้งเดียวแล้วหายไปนะครับผม ส่วนใหญ่จะมารอบสองรอบสามนะครับ หรือว่าบอกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงนะครับ สินค้าสวยจริงๆ ชุดนี้นะครับ ชุดรับแขกไม้ประดู่นะครับ มีผสมไม้ชิงชัน แล้วก็มีผสมไม้พยุงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่หลักๆเลยจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดนี้แจ้งราคาเลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เรื่องขนาดเรื่องชนิดไม้นะครับ เราแจ้งชัดเจนนะครับ ราคาเราแจ้งชัดเจนนะครับผม เพราะว่าเอ่อหกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบนะครับ มันจะดูเหมือนแพงนะครับ แต่ถ้าใครชอบนะครับ ใครรู้จักไม้ ใครที่เล่นไม้นะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับผม คุ้มมาก คุ้มมากๆเลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท เดี๋ยวไปดูความสวยนะครับ นี่ครับ พื้นนั่งนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับ พื้นนั่งเป็นไม้ชิงชันนะครับ นี่ครับ สองตัวนี้พื้นนั่งเป็นไม้ชิงชันนะครับ อ่า นี่ครับ จะมีไม้ชิงชัน ไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ไม้พยุงปนนะครับผม นี่ครับ อย่างแขนตัวยาวนะครับ แขนตัวยาวตัวนี้ แขนตัวนี้ไม้พยุงนะ นี่ครับ แขน พื้นนั่งไม้ประดู่นะครับ แขนเป็นไม้พยุงนะครับ จะเห็นเป็นดำๆนะครับผม นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ สวยมากนะครับ เขาทำแขนเป็นไม้พยุงนะครับ ชื่อเขามงคลนะครับผม ชื่อเขามงคล ชื่อเขาเพราะนะครับ แล้วก็เป็นไม้ตระกูลสูงนะครับผม พื้นนั่งเป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับพื้นนั่ง แล้วก็ตัวนี้พื้นนั่งไม้ชิงชันนะครับตัวนี้พื้นนั่งไม้ประดู่โต๊ะกลางนะครับโต๊ะกลางพื้นพื้นโต๊ะกลางเป็นไม้ประดู่นะครับโซฟายาวสองเมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้ประดู่ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันนะครับสำหรับพื้นนั่งนะครับข้างหลังก็หลักๆก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับพวกแผ่นหลังนะครับ ขาช่วงขาช่วงล่างก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับไม้หนาประมาณนิ้วครึ่ง หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับไม้หนาประมาณนิ้วครึ่งนี่ครับ ไม้ก็ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรแต่ว่าน้ำหนักนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ รวมรวมไม้หนักเลยนะครับสามชนิดไว้ด้วยกันนะครับในหนึ่งชุดนะครับ แต่ละชุดแต่ละชิ้นนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทโอ้สวยมากนะครับชุดนี้สวยมาก นี่ครับทำสีเงาไว้ให้นะครับ ช่างทำสีเงาไว้ให้ เลยเลย ลองมานั่งนี้นะ เดี๋ยวให้น้องนั่งให้ดูนะครับ นั่งตรงกลางเลย นี่ครับ สวยมากนะครับใหญ่อลังการนะครับผม ใหญ่อลังการนะครับ นี่ครับ อ่า ลองนั่งตัวนี้ตัวนี้ ตัวเธอนี้ตัวนี้เธอนี้เธอนี้ นี่ครับ ด้านข้างเหลือๆเลยนะครับนั่งแบบสบายๆนะครับมีพื้นที่ข้างเหลือๆเลยนะครับด้านข้างนี้นะครับซ้ายขวานะครับนั่งสบายเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ชุดนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อ่าหลังนี่รองรับกับหัวพอดีเลยนะครับเกือบท่วมหัวเลยนะครับผม นี่ครับใหญ่นะครับชุดนี้ใหญ่ สวยมากนะครับมีชุดเดียวนะครับตอนนี้เรามีไม้แดงนะครับมีไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่มีทั้งหลังกึ่งแล้วก็หลังทึบนะครับแล้วแต่ท่านใดจะชื่นชอบแบบไหนนะครับก็มีให้เลือกที่ร้านนะครับณวันนี้นะครับ ตอนนี้วันที่สิบเก้านะครับเดือน มีนาคมนะครับณตอนนี้นะครับมาที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นโต๊ะบัญชีนะครับเจ็ดลิ้นชักอ่าโต๊ะบัญชีโต๊ะบัญชีเจ็ดลิ้นชักตัวนี้เป็นไม้มะค่านะครับไม้มะค่า ขนาดความกว้างนะครับเจ็ดสิบสามยาวหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ด้านข้างเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับแล้วก็หน้าโต๊ะเป็นไม้แผ่นเดียวแบบนี้นะครับทำสีด้านกึ่งเงาไว้ให้นะครับสวยๆเลย สวยๆเลยสำหรับชุดนี้อ่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยทุกชุดสุดทุกชิ้นเช่นเดิมนะครับสินค้ามีให้เลือกมากมายนะครับใครชอบเอ่อไม้ประมาณนี้แนวนี้นะครับไม้มะค่าแท้ๆไม้ประดู่แท้ๆนะครับไม้สักแท้ๆนะครับผมก็ มาเที่ยวมาชมสินค้าที่ร้านนะครับ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะครับ มีทั้งโต๊ะประชุมชุดรับแขก มีทั้งเตียงตู้โชว์นะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับ โต๊ะหมู่บูชา ชุดสนามนะครับผม ตู้เสื้อผ้า ตู้เคาน์เตอร์นะครับ โต๊ะทำงาน โซฟานะครับ ชุดรับแขก โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เต็มร้านเลย ก็ขาดเหลืออะไร เรียนเชิญที่ร้านนะครับผม